หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหามันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
คนเยอะมากครับ เที่ยงคืนกว่า สาวกันหลาย
เอาไปว่าบอกพี่
โอ้เป็นค่ะ
เป็นไปได้โทรมาส่งเอามีเมียลูกแล้วเขาเขียนอยู่เรื่องราวสาวว่าแกจะเป็นงานพระราชนาจะลุกมาอีกปี ดอกข่าวจะไอ้บ่มีดอกข่าวจะไอ้บ่มีงานพระราชปีนี้บ่มีสองเฮางานว่าละหัวใจมันเศร้างานว่าละหัวใจมันเศร้าที่เท่าได้แค่เก่านุ่มตาละครับไปพบมาแล้วเก่าตั้งดอกผู้อยู่ไกลไฟไม่อยากสิหักได้แม่ไม่อยากสิหักได้แม่ว่าสนบ่แค่คนไกลเอ่ยคนไกล เอ่ย สาวว่าใจจะมีงานพระราชนาจะลุกมาอีกปีดอกข่าวจะไอ้บ่มีดอกข่าวจะไอ้บ่มีงานพระราชปีนี้บ่มีสองเฮางานว่าละหัวใจมันเศร้างานว่าละหัวใจมันเศร้าที่เท่าได้แค่เก่านุ่มตาละครับไปพบมาแล้วเก่าตั้งดอกผู้อยู่ไกลไฟไม่อยากสิหักได้แม่
ไปไหมค่ะ
ไม่อยากสิหักได้แม่ว่าสนบ่แค่คนไกลเอ่ยคนไกล เอ่ย
ของแท้ของแท้
ยาวไปยาวไป ลำโพงซ้ายขวาลำโพงซ้ายขวา
มวนวะครับมวนวะ
คำมันสัญญาก่อนมาขอแต่งที่ลืมหรือแกล้งกันแน่พี่จ้า
มาไปเบิ่งบรรยากาศครับ
เราไปเอารักแต่ไม่มี
หลากหลายหลากหลาย
ไปพี่มาจากน้องไป ติดความจนเป็นคนที่เร็วเอาเรื่อง อย่าเข้าใจช่วยตอบน้องหน่อยว่าเพราะอะไร ที่จากน้องไปไม่ห่วงใยกันเลยจากน้องชุมแพ ก็แม่ไม่พอเพื่อไม่ให้ออกมาตามเหมือนเคยพอรักพี่มากไม่มีมาเลยอยากได้ลูกเลยของผ่านคืนไปลูกกราบวิงวอนพระทานคำแก่ ลูกอยากวิงวอนพระธาตุความเป็นร้อยเป็นยายแอนกลับมาได้ไหม
นี่ครับ สาวหลายครับ
ที่เทศไทยได้แปลเป็นไป จะมาแค่บนลูกอยากลงไม้บางผู้ปูชาพ่อผู้สุรา
ครับบ่ล่ะ หลายอยู่ดิ
อากาศคนที่ลูกรักมา เบื้องบนเห็นใจคนจนได้ที่พึ่ง
คนหลายครับ
จะเดินตามหา ความรักของแท้ถ้าหากว่าแม่คนได้แบบนี้ ให้ได้พบงานกับคนรักจริงสมหวังสิ่งจะกลับเมืองชุม จริงใจแน่บ่พันแปรปินไปใจน้ำนี้แต่อายสมัยก่อนพี่เมื่อชมจังได้กุ้ม จังให้ได้กุ้มจังให้ได้กุ้ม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  จังให้ได้กุ้มหน้าท้องฟ้าพาให้ได้กลับคืนมาก็มีว่าอากาศนอน
ม่วนบ่ ม่วนบ่ <laughs>
สวดสวดเนี่ยพี่น้องเฮาสวดแน่
เนี่ย คนเยอะมาก
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
เห็นบ่เพิ่นม่วนเพิ่นม่วน
ขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจขอบคุณแห้งหักแห้งเสียท่าพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ
มักบ่ครับ เฮ้ย
ก่อนอื่นพรเพลดีขอกราบพระบาขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณ
อายุเท่าไหร่นะครับ 36 แม่นบ่
ท่านหลวงปู่เจ้าวาดและพระสงฆ์ทุกรูปเด้อ ขอกราบสวัสดีพี่น้องมินบอกแค้นแฟนแฟนหมอลำอีพ่ออีแม่ยายเอ๋ยยายอายน้องนุงลูกหลานสุผู้สุคนพี่น้องชาวบรรทัด
มาฟังลำ เยอะคนเยอะครับ
นะคะ พี่น้องชาวอำเภอเพ็ญพี่น้องใกล้ไกลหลายหมองหลายบอนจากจังหวัดอุดรธานี ทุกท่านนะคะแล้วก็วันนี้ที่ลืมไม่ได้เลยสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านนั่นเด้อสวัสดีพี่น้องนะคะที่ดูทางไลฟ์สด นะคะของเพจหมอลำเพชรลำเพลินแฟนเพจด้วยนะจ๊ะ
คนเยอะครับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจตั้งแต่แรกต้น
มีบรรยากาศมี
จนฮอดปัจจุบัน
ทุกรูปแบบ
ซุมือนี้เป็นจังใดพี่น้องคงสิภูมิใจเนาะ
อุ้ย ควนออกจมูก
พี่น้องแฟนคลับหลายผู้หลายคน นั่งอยู่ตรงนี้ทุกท่านคือนายทุนของพวกเราพี่น้องเฮามื้อนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องบรรทัดเบิดบ้าน ขอบคุณคณะกรรมการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานทุกๆฝ่ายและที่ลืมไม่ได้วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่อุดมเด้อฝ่ายนะคะฝ่ายประชาสัมพันธ์ติดต่อสอบถามหรือว่าติดต่องาน ให้หมอลำเพชรลำเพลินได้มาเอาผลงานมาโชว์พี่โชว์น้องหลังจากที่เฮาอยาก มายามพี่น้องนะคะเราได้มาแล้วดีใจมากๆพี่น้องชาวบรรทัด เป็นอู้เขาอู้น้ำของพรพิรดีตั้งแต่สมัยหลายปีพี่น้องแต่อยู่วงเก่าเนาะนะคะจังใดก็ตามแต่มาปีนี้มาฝากซื้อฝากเสียงฝากคุณลูกในบ้านฝากในสวนฝากให้พี่น้องบรรทัดพี่น้องชาวอำเภอเพ็ญหลายหม่องหลายบอนมานี่ฝากเด้อเป็นอู้เขาอู้น้ำให้ลูกให้หลานหมอลำเพชรลำเพลิน วันนี้กับสโลแกนของเราวัยรุ่นทรพคอลำเพลินขนาดแท้
ครับ
1,000,000%นะคะพี่น้องอยู่กับพ่อลำเพลินสอดแจ้งจังปัง สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพสืบสานวัฒนธรรมส่งเสริมวัฒนธรรมหมอลำเพลินให้อยู่คู่คนอีสานซัวลูกซัวหลานสืบไปพี่น้องกับช่วงนี้ทายาทหมอลำเพลินหรือทายาทเพชรลำเพลินจ้า
ไม่ได้ดอกขาจักดอกมาเดี๋ยว <laughs> มือมิก ในตำนาน จวดจวด มาแล้วครับ มาแล้วครับ
กับสองศิลปินสาวทายาทลำเพลิน
มาแล้ว ลูกสาวมาแล้วครับ
ปีกนกอ่อน
คนไหม
สรานามวงศา เพชรลำเพลินครับ